รถเมล์ ตุ๊กตุ๊ก
อะไร
แท็กเตอร์
เริ่ม
บอลลูน
ยานพาหนะ
ลิฟต์
อะไร
จรวด
จรวด
ม้าขี่ม้า
จักรยาน
จักรยาน
แว้นมอไซค์
สเก็ตบอร์ด
โรลเลอร์เบลด
สกูตเตอร์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า
เฮ้ยมึงไม่ได้
อะไรอ่ะ
เจ็ตสกี
เจ็ตสกีได้
ห้ามมีเสียง
เรือดำน้ำ รถเมล์ ตุ๊กตุ๊ก
อะไร
แท็กเตอร์
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
เจนุ้ย เฮ้ยอย่าพูดคำใหญ่ห้ามไปคำ
อะไรอ่ะ
พรม พิเศษ
พรมพิเศษ
เฮ้ยไอ้ผมมาจันนี่ว่ะผมมาจันนี่ว่ะ
รถเมล์รถด่วน รถไฟ
ไอ้เนี่ยรถถัง
รถถัง
ม้าขี่ม้า
รถม้า
รถม้าถูกต้อง
อะไรอ่ะ
รถถีบเป็ดจักรยานเป็ดเรือเป็ด
เรือเป็ด
อะไรอ่ะ
ข้ามไหมข้ามข้ามไป
รถเมล์
รถเมล์3.50 บาทรถเมล์
แท็กซี่
แท็กซี่ เรือ
เครื่องบิน
เครื่องบิน หมดเวลา
ได้เยอะอยู่เยอะอยู่ ไอ้ที่ข้ามคืออะไรที่ข้ามคืออะไร
ฮะ
ลิมูซีน
ลิมูซีน
ยาว